น้ำเหนือจิตต่อชายทุ่งพบกับนักมวยจากเมียนมาโซมีออง
เด็กจากอำเภอจักราชนะครับ
คนนี้ต้องโชว์ฟอร์มให้แจ่มแจ๋วแล้วครับ
แม่ชักแรงเหลือเกินครับ รับน้องด้วยแข้งซ้าย มองหน้าเลยครับยอดน้ำเหนือเอาแล้วครับเปลี่ยนใจครับขอเป็นแข้งซ้ายไปขวามาโอ้โห เนื้อครับแข้งของยอดน้ำเหนือซ้ายไปโซมีออกกวาดล้มมาเอาแล้วครับ เมียนมารายนี้มาบ่อยจิ้มทีหนึ่งเอาแล้วครับทำท่าจะเอียง ครับจะลุยแล้วจะลุยแล้วจะลุยแล้วครับนอกจากมวยรอบมันๆแล้วโอ้
เอาโดนซ้ายครับโอ้โห้
ย โอ ใจมันไปแต่ว่าลุกเร็วนะครับยังไงก็ต้องนับครับธนาชัย แม่ โดนจนได้ครับยอดน้ำให้ดียังพอมีเวลาให้ดูอาวุธนะครับแม้จะโดนนับต้องดูอาวุธด้วยนะครับ หนึ่งนับหนึ่งแต้มแต่ว่าเวลาที่เหลือยอดน้ำเหนือถ้าทำได้ก็มีโอกาสตีเสมอนะครับ อย่าไปเหมารวมว่านับแล้วโดนไปหนึ่งแต้มนะครับ
เอา
ไม่มีอะไรเสียแล้วอย่าหลวมครับ อย่าหลวมครับพี่น้องชาวโคราช ยังไงยังไงคุณมนุษย์
แม่ตอนนี้พยายามจะเอาคืนนะครับยอดน้ำเหนือโอ้โหโดนมาซ้ายแล้วครับ
โอ้ยโดนแล้ว
โอ้โหดูครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบวกไปบวกมาครับใครจะร่วงใครจะหล่นครับ
อ้าว ว่าที่คู่ดูเดือดหรือเปล่าช่วยกันพิจารณา เฉียวจมูกเมาอีกแล้วก้านคอแม่รางวัลพิเศษนะครับโอ้ยนับอีกแล้วครับไม่ไหวครับน็อกเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าชัดๆอีกทีครับอาจารย์ปิยะนั้นส่งซิกมาแล้วโอ้โหตีลังกาซะด้วยครับ น่าจะมีรางวัลแจ็คพอตแตกครับคู่นี้ครับ โอ้โหน่าจะหลายเด้งครับทั้งโกโบเฮาแล้วก็ทั้งแอนตาซินครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับผลงานของช่อง8ดูนะครับช็อตสวยๆครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับเจอหมัดเข้าไปสะดุ้งนะครับ โอ้เตะเฉียวหน้าไปก่อนครับซ้ายหลุด โอ้โหแน่นอนครับแบบนี้ครับ แล้วค่อยๆไปนะครับ ครับอาจารย์ปิยะดูอยู่นะครับเรียบร้อยครับอาจารย์ปิยะบอกลูกนี้เป็นลูกก้านคอนะครับ นี่ครับ ของฝากจากเมียนมาครับโซมิออง ไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับศอกกับเข่านั้นไม่โดนนะครับ ดูครับเต็มข้อเลยครับ นี่ครับศอกนั้นติดแขนครับแต่ธนาชัยก็เยี่ยมครับขวางเอาไว้ครับแล้วนับครับ เรียบร้อยครับนับแค่4ครับ
Number two from the blue corner, Myanmar. So Mi Ong takes the win here. และที่สำคัญอีกอย่างนึงนะฮะ